จังหวะธรรมชาติของคริสเตียโนโรนัลโดครับไปแล้วครับโรนัลโดฮะโรนัลโด เรียกว่าเล่นง่ายๆยิงง่ายๆแล้วก็เข้าไปเอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและนี่ก็เป็นทีมที่มีคนส่งมาทาง inbox มาให้รีวิวกันนะฮะซึ่งเป็นทีมของคุณแดมเอโซนะครับก็บอกว่าเป็นทีม Real Madrid ฟูลทีมนะครับไปดูทีมกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่ประตูเลยดีกว่าเป็นทีโบกูตัวซึ่งเป็นประตูที่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะพ่อทุกสถาบันนะเพราะว่าแม่งมีคนใช้กันเยอะมากนะปีสิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคือ stat มันกลางๆไปแล้วนะครับแต่ด้วยความที่แบบ เอฟ พี น้อยแล้วที่แบ็กซ้ายนะเป็นตีโอเฮอร์นันเดสนะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะพ่อทุกสถาบันเหมือนกันนะเพราะว่ามี เอฟ พี น้อยความเร็วก็เร็วนะครับแบ็กเกมเนี่ยขอแค่เร็ว เอฟ พี น้อยพอนะครับวันนี้แบ็กขวานะเป็นอาซาฟฮาคิมี่นะครับเหมือนไอตีโอนะฮะคือก็เป็นหนึ่งในนักเตะพ่อทุกสถาบันเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้คู่เซนเตอร์นะเป็นเซอร์จิโอรามอสนะครับปี แอล เอช บวกห้านะฮะราคาเท่าไหร่วะ สี่พันสองร้อย ล้านนะครับซึ่งรามอสแน่นอนนะมีนิสัยคือได้ เอ็ม พี Tackle คือเข้าบอลได้ดี Long Passer ส่งไกลได้แม่นยำแล้วก็ Power Header แน่นอนนะครับแล้วมีความเร็วถึงหนึ่งร้อยสิบสามกระโดดหนึ่งร้อยยี่สิบสองดุดันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไม่รู้จะรีวิวอะไรนอกจากคำว่าแม่งโหดนะครับเต้ยคนหนึ่งครับเป็นราฟาเอลวารานอันนี้เป็นบวกหกด้วยนะครับซึ่งวารานบวกห้านี่ก็โหดแล้วนะนี่เขาล่อบวกหกเลยนะนี่ความเร็วหนึ่งร้อยสิบเก้าไอ้สัตว์เร็วจะเท่าปีกแล้วมั้งเนี่ยแล้วก็มีนิสัยคือเข้าปะทะได้ดีนะฮะแล้วที่กองกลางตัวรับของเรานะเป็นซามิเคดิล่านะครับซึ่ง stat ในของกองกลางตัวรับนี่ถือว่าค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับแต่อ่านเกมอาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะซึ่งสำหรับผมค่าอ่านเกมสำหรับกองกลางถือว่าจำเป็นนะเพราะว่าเอาไว้ยิ่งอ่านเกมสูงมันยิ่งตัดบอลได้ง่ายอะไรแบบนี้ไม่รู้ว่าผมมั่วนะแล้วที่กองกลางอีกคนหนึ่งนะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนั่นเองเนี่ยซึ่งเอามายืนกลางแน่นอนนะจุดประสงค์หลักไม่ใช่การแบบว่าทำเกมที่สวยงามอะไรหรอกครับเอามายิงประตูเนี่ยนะฮะ <laughs> ก็เหมือนโคลารอฟเลยครับคนนี้นะฮะแต่ว่ามี stat ที่ค่อนข้างโหดกว่ามากนะครับมีความเร็วถึงหนึ่งร้อยยี่สิบพลังการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสองยิงไกลหนึ่งร้อยยี่สิบฟรีคิกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดยิงโค้งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคือมีสีแดงเยอะมากนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ราคาก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับที่เอื้อมถึงนะครับแล้วที่กองกลางตัวสุดท้ายของเรานะเป็นโทนี่โค้ชนะครับคือถนัดสองเท้านะครับแล้วก็มีนิสัยคือ finish shot แล้วก็ long shot taker playmaker แล้วก็ technical dribbler นะครับซึ่งโทนี่โค้ชที่มันมีความเร็วถึงหนึ่งร้อยห้าเนี่ยสำหรับผมถือว่าแม่งเป็นโทนี่โค้ชที่โกงแต่ในกองกลางก็ถือว่าประมาณนี้มาที่หน้าต่ำของเรานะเป็นเอเดนฮาซานะ บี แอล เอช นะครับราคาเท่าไหร่เอ่ยบวกห้าพันแปดซึ่งนิสัยก็มี finish shot playmaker ใช้ก้อยแล้วก็ technical dribbler นะแน่นอนเป็นนิสัยที่แบบว่าส่วนใหญ่ปีกดีๆจะมีกันนะประมาณเนี้ยประมาณซึ่งความเร็วแน่นอนนะหนึ่งร้อยสิบหก speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะเด็กบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสองสมดุลหนึ่งร้อยยี่สิบสองไอ้เหี้ยล้มยากแน่นอนนักเตะคนนี้แถมถนัดสองเท้าด้วยนะฮะสำหรับฮาซาแล้วมาที่กองหน้าฝั่งขวาของเรานะเป็นคิริยันเอ็มปาเป้นะครับซึ่งเออถ้าถามผมว่าถ้าเอ็มปาเป้จะย้ายออกจากปารีสแล้วไปทีมไหนผมมองได้แค่ทีมเดียวนะคือ Real Madrid เนี่ยนะครับคือมันไม่มีทีมไหนเหมาะไปกับเขาแล้วฮะซึ่งนิสัยก็มี finish shot flair ก็เหมือนฮาซาเลยนะครับนิสัยห้าอันนี้ซึ่งความเร็ว speed ต้นนี่อยู่ในสีแดงนะฮะเก้า ยู ซี แอล ด้วยราคาน่าจะประมาณ สองพัน ล้านอยู่ในระดับแพงแล้ว แล้วไม่ได้กองหน้าตัวสุดท้ายของเรานะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดฮะซึ่งโรนัลโดแน่นอนว่าเป็นนักเตะที่ทุกคนต้องมี สำหรับผมนะมันเป็นนักเตะที่แบบเก่งอ่ะเอาง่ายๆคือมันเก่งอ่ะเออเอาเอาตรงๆเลยคือพูดคำว่าคริสเตียโนโรนัลโดมาคิดอะไรไม่ออกบอกว่าแม่งเก่งอ่ะเออแม่งเก่งพอนะครับซึ่งตัวสำรองที่น่าสนใจก็มีโรนัลโด อาร์ ไนน์ ที ที บวกหกบวกห้าก็โหดแล้วนะ <laughs> มีลอยบวกหกเลยนะคาริมเบนเซม่า ยี่สิบ ที วาย ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทีมของคุณแดมเอสโซด้วยนะครับที่ส่งทีม Real Madrid มาให้รีวิวกันนะถ้าดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทีมนี้ลง rank มันจะเป็นยังไงนะฮะโอ้นี่เขาเป็นสายเสมอแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ย นะเพิ่มตัว L ไปสักตัวคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะเสื้อขอใส่เสื้อขาวได้ไหมยังใส่เสื้อขาวอ่ะโอเคไม่ได้ก็ไม่ได้เอ้ยเสื้อดำก็ได้วะซึ่งจริงเขาแน่นอนว่าเป็นพ่อทุกสถาบันเหมือนกันนะอ่ะเล่นนะนี่ไงฟอลองเมนดี้เหรอเจอกับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้เย็ดเคโอ้โห อะไรมันจะคล่องปานนั้นน่ะ <laughs> เฮ้ย อย่ามั่วขอร้องอย่ามั่ว โอ้เขาเปิดมาเลย เหี้ยหืม เต็มหัวแล้วลาปอสออกขวาไปแล้วเปิดลูกนี้อืม เฮ้ยทำไมเข้าทางงั้นน่ะเดี๋ยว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  อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วอย่าเพิ่งมั่วอย่ามั่วไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นเรื่องมั่วผมไม่ชอบ ไป จังหวะธรรมชาติของคริสเตียโนโรนัลโดครับไปแล้วครับโรนัลโดฮะโรนัลโด เรียกว่าเล่นง่ายๆยิงง่ายๆแล้วก็เข้าไปง่ายๆนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้นักเตะโกงมันดีอย่างนี้นี่เอง เฮีย หมูเล่นไม่มีปีไม่มีขุยส้นตีนอะไรเลยเนี่ยคือแบบกูกดมั่วๆเลยแล้วยิงมั่วๆเลยเนี่ยเข้าเฉยจังหวะธรรมชาติของคริสเตียโนโรนัลโด <laughs> ถ้าเข้าอีกนะกูซื้อเลยจริงขึ้นขวาไหมขึ้นขวาไหมไม่มีคนขึ้นนั้นกูจ่ายกลางก็ได้ ไปคริสเตียโนโรนัลโดอีกแล้วครับโรนัลโดบังครับบังแล้วจ่ายให้ฮาซาง่ายๆลูกนี้แล้วปั่นเรียบร้อยครับผม ลูกปั่นกินขาดแน่นอนทีมนี้นะนักเตะดีมันดีอย่างนี้นะ นักเตะโกงมันดีอย่างนี้นะครับ เฮียโรนัลโดแม่งเก่งจริงว่ะนี่ไงไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นเอ้ยอย่ามั่วไม่เอา อุ้ยชิบหายแล้วชิปสวยเซดอฟสุดยอด กองกลางตัวตัดเกมฮะใครวิ่งคือหลุดฮะ เอ็มปาเป้ความเร็วเขาร้อยยี่สิบ นิกโป๊มึงเกือบค้างแตกกันรู้ป่ะเมื่อกี้เอาละครับเซดอฟเจอกับเคดิล่าอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมั่วงั้นน่ะโหสวยสวยกูตัว ยังไงโรนัลโดโรนัลโด เซฟอีกสักทีไป ได้ได้นะครับได้ได้อีกรอบมึงอ่ะจริงได้ทั้งวันน่ะกูตัวบอกคนหมดไปเพื่อน วิ่งไหมวิ่งไหมโอ้ยหลุด จังหวะธรรมชาติของคริสเตียโนโรนัลโดรอบที่ห้า นี่โอ้โหยิงแม่งเข้าไปดิครับ ไม่มีใครอยู่เขาอยู่แล้วทีมนี้นะฮะสามศูนย์ในครึ่งแรก <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างโหดคริสเตียโนโรนัลโดให้เอ็มปาเป้ ปึ๊บ เอาเอาเอา เอาความเร็วเขายิงแสกหน้าแม่ง จังหวะธรรมชาติของคริสเตียโนโรนัลโดรอบที่เจ็ด ใช่ป่าวะไม่รู้ว่ะ โหโรนัลโดมันโกงจริงว่ะเฮ้ยดึงแดงอย่างนี้ก็แดงยังไงก็แดงโดเอ้า เฮ้ยนี่มันลูกนี่นี่หว่า ฟองเก้าแปด นะครับ ได้ป่าวะ ต้องลอง <laughs> ยังไงวะแต่ก้อย <laughs> เพื่อนโดเพื่อนโดโอ้โหโดคริสเตียโนโรนัลโด ปั่นอีกสักทีไปถ้าเข้าอีกหวังว่าคงไม่ โรแบโตคาร์ลอสติดบล็อกเอาละชิบหายแล้วเขาได้แทงฮะชนดิโอ้โหเลวานเจอกับฮาคิมิฮาคิมิชนชนยับชนยับเลวานมันวิ่งแข่งไม่ได้หรอกเอ็มบัปเป้ โทนี่โค้ดยิงไก่แม่งเลยยิงแม่งเลย นี่ไง โรแบโตคาร์ลอสนะครับบังบังแล้วบังแล้วไปบังแล้วไปแล้วยิง low shot โทนี่โค้ดวิ่งมายิงเรียบร้อยสี่ประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วฮะ ไม่น่ายิงเข้าเลยวะ <laughs> นี่เจ็ดสิบแปดเอง โรบังโรแบร์ นี่ไงจะเหลือเหรอจะเหลือ ห้าประตูต่อศูนย์โดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็เรียบร้อยฮะจบไปที่สกอร์ห้าประตูต่อศูนย์โอ้โหเล่นทีมดีแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทีมของคุณแดมเอสโซด้วยนะครับที่ส่งมาให้รีวิวกันนะสำหรับ Real Madrid ฟูลทีมนะครับเอาจริงว่านักเตะทีมเขาอะแทบทุกตำแหน่งเลยคือแม่งดีหมดเลยเว้ยไม่รู้ <laughs> เออแต่มันเก่งมันเก่งทุกตัวจริงนะครับแต่ว่าต้องพูดตรงนี้นะว่าคือนักเตะแต่ละคนราคามันค่อนข้างแพงนะครับเลยนะมาสรุปกันดีกว่านะครับในนักเตะที่ผมชอบมีเอ็มบัปเป้อันนี้เร็วเร็วจ้าดเลยเร็วจ้าดจ้าดเลยซึ่งก็แน่นอนมัน สองพัน ล้านสองเท้าคริสเตียโนโรนัลโดนี่ต้องบอกเลยว่าทุกคนต้องมีในทีมนะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นปีไหนก็ได้ครับแต่ต้องเป็นปีที่มันโอเคโอเคนะไม่ใช่ปีแบบ เอ็น เอช ดี อย่างเงี้ยโอ้โหไม่โอเคนะอันนั้นไม่โอเคเลย <laughs> ปีฮอตแม่งก็โหดเลยนะเอ้ยแต่ราคาแม่งก็พอเลยนี่หว่าบวกห้าใส่ฮอตเยอะกว่ามี power header ซึ่งราคาแม่งพอเลยนะตาตึงใจเลยปกติเวลาเล่นใน rank อ่ะเจอมันกับตัวไงแบบทีมฝั่งตรงข้ามแม่งมีโรนัลโดเงี้ยคือแม่งปวดกระบาลมากนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับผมนะครับเจอกันคลิปหน้าบายครับ